สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็อยู่กับผู้จัดการหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทีมงานพี่อ้อย <laughs> นะครับกำลังให้
อ๋อ
กล้วยช้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะมานอนพักที่นี่นะครับ สี่ถึงห้า คืน จะอยู่กับช้างทองคำนะครับ
โอ้ที่เก็บหมดเลยละครับ
แต่
ถึงไหม
น่ารักที่สุดในโลกเลยเอาขอให้แข็งแรงนะครับอายุยิ่งยืนนาน
นะกำลังให้น้องสงกรานต์นะ <laughs>
เป็นมิ่งขวัญบารมีของแผ่นดิน ช่วยกันค้ำแผ่นดิน โอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้โหเอาหมดเลย
โอ้ ว้า
โหใส่หมดเลยเหรอ
คำใหญ่เลยนะพ่อนะ
อะไรอร่อยไหมครับ
เต็มปากเต็มคำดี
เอามาครับ เดี๋ยวเราไปพลายพลายพลายจอนนี่
กา เอามาแล้ว
มาใส่ดอย
คนนี้ใครเอ่ย
จอนนี่ครับ มาฝั่งจอนนี่
นี่พ่อลูกหล่อ
จอนนี่สวัสดีครับ
กันนี่สวัสดีครับ
ไหนครับก่อนแล้วครับ รอรอครับ ไหนครับ ยังไงครับ ดีครับ
สวัสดีครับ
นะกล้วยมา ต้องนุ่นต้องมีตัวล่อ
ขอให้มีความสุขนะครับ
พ่อจอนนี่
ไปยี่
กราบค่ะอ่ะค่ะ
เอาไหนครับก่อนครับ ครับรอรอครับเร็วครับ
มากล้วยค่ะ
สวัสดีครับโอ้
เสียงด้วยเสียง
เหรอ
เสียงด้วยเสียง โอ้ไม่ทันแล้วต้องถ้าโยนให้ก่อนนี่ไม่ทันแล้ว
อ๋อเลยเสร็จเสร็จ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จละเสร็จละ
เสียรู้พ่อ
ฮะ
เก่งคนเก่ง
โยนนะโยนกล้วยให้
โอ้ดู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 ขอมั่งขอมั่งขอมั่ง
โอ้ยแม่ส่งเสียง โวยวาย ค่ะแม่ค่ะ
ค่ะโอ้ขอมั่งขอมั่ง
นนนนขอแล้วขอแล้ว
สาธุ
ขายให้นี้หน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าคนท้องห้ามอะไรห้าม
อ่ะอ่ะ อ่ะ
อย่าเข้าไปใกล้นะครับ อย่าเข้าไปใกล้ อ่าโยนไปทางนี้เลยครับ
โอ้ย
โอ้
โอ้
ท่านก็มาเอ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 า
เอาพ่อดอย อ๋อ พ่อ
อ่า
ดูพ่อเอาเอาเหน็บงา
อืม
เข้าเข้าหลักเข้าหลัก
เอาค่ะเอาค่ะ
อืม
จ้องใหญ่เลย
เอาค่ะเอาค่ะมาค่ะไหนอ่ะเอาคนไหนเอาให้แม่ให้แม่
เอาค่ะค่ะ เอาค่ะ ค่ะ
มาแล้วค่ะแม่ ขอเสียงหรือยังคะแม่
เอา โอ้ย
ต้องขอเสียงก่อนแม่ขอเสียงเห็นไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
โอ้
โอ้ยเก
เก่งมาก่เล
ง
ย
เอาพ่อ
ขอเสียงถ้าเคี้ยวเราจะไม่ให้เสียง
อร่อยไหมคะ
โอเค
อร่อยไหมคะ
ให้ต้องขอเสียงก่อนให้แม่เคี้ยวก่อน
เอาอีกอ่ะ ไหนขอเสียงสิเสียง
ต้องให้เคี้ยวเสร็จก่อนถึงจะได้ยิน
ต้องให้
หน่อย
เสียงนะ
เคี้ยวก่อนค่ะแม่เคี้ยวอยู่
ขอเสียงหน่อย คุยด้วยได้คะคุยเก่งเหรอนี่คุยสิคุยสิ
นนนไปโยนให้
สวัสดียัง
ขอเสียงหน่อย
โยนเลยโยนเลย
สวัสดีไหมคะอ่ะไม่หวัดดีให้คนนี้
มาอ่ะ
อ่า โอเค
ขอเสียงก่อนไม่เอาไม่ต้องขอเสียง
ขอเสียงค่ะ
แม่ให้เสียงที่เลย
ไม่ใช่โยนนั้นโยนไอ้กล้วยนี่
ขอเสียงค่ะแม่ขอเสียงหน่อย
โยนกล้วย
ขอเสียง
ฮะ
สวัสดีค่ะแม่คำแพง
หมดแล้วเหรอ อ๋อ
นี่นี่
สวัสดีกันก่อนไม่อ่ะ
เขียวอยู่แม่เขียว
นี่กล้วยนี่
งอนน่ะงอนน่ะ
ยังมี
เขียวเขียวแม่ต้องให้เขาเขียวก่อน
ยังมี
แล้วเสียง
เอ
เออโอเค
อ่
ค่ะ
อ
า
ตามสัญญ
เอาละขอเสียงขอเสี
แม่
า
ยง
เดี๋ยวนี้เอากล้วยไปเลย
อ่า
โอ้ยถึงไหมนั่นน่ะ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ควานหยิบให้ครับ
โยนโยนเข้าไปไกลๆโยนใกล้ๆเขาหน่อย
อืมนี่นะฮะพี่อ้อยก็
อ่า
โอ
โยนนะครับ
้
ให้เพราะว่าช้างที่นี่ไม่เหมือนช้างที่ถูกฝึกมานะครับใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวนะครับเราเลี้ยงช้างก็คือไม่ได้เลี้ยงให้ต้อนรับท่องเที่ยว เราก็คือให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขานะครับ หาที่ล่ามโซ่ไว้ก็คือเพื่อป้องกันนะครับการให้อาหารของเจ้าหน้าที่นะครับ
น่ารัก เขาสับปะรดเขาลูก
ไหนคุณนางอ่ะ บุหรี่ซองนะ
เอา
เอาเอาหงอกจิ้มบักนั้นให้แม่หน่อย
แต่เป็นรถลูกนั้นน่ะ
พี่ดอยพ่อดอยจ๋า
เสียง
พ่อดอยจ๋าพ่อดอยสุดหล่อ
ทำบุญนะฮะก่อนเดินทางวันนี้นะให้อาหารช้างนะครับ ซื้อ
เออฉีกเองเลยดู
นี่ลูกสับปะรดนะครับมากับต้นสับปะรด
หวานไหมแม่
โอ้โหชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยเนอะ
หวานไหมแม่
ครับครับครับ
หวานไหม
ครับหรอหรอครับ ไหนครับหรอหรอครับดีครับฮึบ
โอ้ ดีแล้วโอ้บอกคุณว่าหวานจังเลย
โอ้ ต้องให้เลยกันเนี่ย
ให้ครับให้เลยครับ
เอาเองเลยอ่ะ
อืม
โอ้
อ้าวคุณพี่
ย โอ้ย แม่คำแพงให้แม่ส่งเสียงพี่อ้อยคุยก่อนพี่อ้อยคุยกับท่านก่อน แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
เสียงหน่อยเสียงหน่อยชอบไหมชอบไหม
อ้าว
เออ้ชอบ
เย
อันนี้มาให้ให้ยืนแล้วให้ยืนแล้วนี่เอาถอยไปถอย เร็วถอยไปถอย
ทำไมเหรอคะให้ยืนให้ยืนให้พ่อยืน
เอาถอยไป เอาถอยแล้วยืนยืนสองขาแล้ว
เร็วยืดยืดเร็วกระโดดกระโดด
เอาฮึบสองขาเร็ว
ฮึบฮึบเฮ้
ฮึบฮึบ
เก่ง เก่งค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องให้แม่ให้แม่คุยก่อนแม่ขอเสียงหน่อยสวัสดีค่ะ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมอร่อย
นี่ฮะที่กำลังมีความสุขนะครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมคะ
ขอเสียงหน่อยแล้วนะ
บอกอร่อยก่อนเดี๋ยวให้
กำลังเคี้ยวอยู่ครับ
อ๋อ อุ้ยยังเขียวอยู่นะ
ไม่รู้จักอะไรทำไมใช้จังเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
อ่าแม่
ค่ะ โอ้ย โอ้ยน่ารัก น่ารักครับ
อืม กินอย่างกุลสตรีเลยนะแม่นะค่อยๆเคี้ยว
พวกพวก
เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เอาตึกไว้มา
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดหรือยัง เอาละพอละ
ก็สุดยอดก็
เอาครับ
ครับ
กี่ครับยังสวยเลย
ครับครับหล่อๆครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้บอกคุณมหาจำเร
โอ้สาธ
ิญ
คุยด้วยแล้ว
ุ
คุยด้วยแล้ว เรียกแล้ว
สาธุ หมดแล้ว สาธุครับ สาธุครับ
ฮะ
สาธุ
พอแล้ว
พอละพอละ
ครับ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสัม
พอละ ค่ะ
สัมภาษณ์คนสวยของเรา
ไม่ได้เตรียมตัว
<laughs> น้องนนท์มาแล้วมา
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวเอามาฝั่งนี้ดีกว่าเอามาฝั่งนี้ อ่า มาแล้วหนึ่ง พี่อ้อยเนี่ยเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ ทุกทุกครั้งก็ดูแต่ใน YouTube แล้วพอมาเห็นสถานที่จริงเป็นยังไงบ้างพี่
ยิ่งกว่าที่ ยิ่งกว่าฝัน
อ่า
ภาพเนี้ยจะนำไปให้พรรคพวกที่ยุโรป
ครับ
ได้เห็น เพราะว่าเขาขอมาสั่งมาว่า you สัญญาว่า you จะ save elephant
ครับ
แล้วเราจะเอาภาพนี้ให้ดูว่าเรา save ยังไงเพื่อลบล้างกับภาพที่เขาได้เห็น
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เอามาตำหนิค่ะ
ครับ
คนไทยอ้อยตลอดว่า ประเทศ you มีทุกอย่างที่ wonderful แต่เห็นสภาพช้างที่ you เหมือนกับว่าไม่ได้ดูแลเหมือนพวกเราดูแลหมาแมว
ครับ
ก็ตอบไม่ได้ แต่พอมาถึงที่นี่แล้วมาเห็นสภาพอย่างนี้ ก็จะนำสิ่งที่ดีที่สุดอย่างเงี้ย เอาไปแก้
ครับ
ความเข้าใจของเขา แล้วจะเชิญชวนให้เขาว่า you ต้องการให้ฉัน save ช้าง
ครับ
ฉันได้มาร่วมกับมูลนิธิที่ save ช้างแล้ว เพราะฉะนั้นพวก you ต้องส่งเงินเข้ามาช่วยเพื่อ save ช้าง
แล้วสุดท้ายนี้นะฮะอยากจะฝากอะไรกับคนไทยอีกหลาย ๆ คนนะครับ ที่
ค่ะ
ยังไม่ได้ทราบว่า เอ๊ะ จังหวัดมหาสารคามเนี่ยมีศูนย์อนุรักษ์ช้างนะนะครับ
ค่ะ เอ่อ ที่นี่เป็นที่เดียวในแผ่นดินไทยเลยที่คุณมาแล้วคุณจะมีความสุข เหมือนกับได้เดินเข้ามาในซาฟารีช้างเลย
ครับ
ที่มี ที่มีความปลอดภัย แม้ช้างที่เนี่ยจะเป็นช้างที่มีอิทธิฤทธิ์มาก
ดุ อ่าครับ
แต่ควาญเหล่านี้เป็นผู้ที่มีบุญกัน
ครับ
เขาจะปกป้องให้เราได้เห็นช้างที่มีอิทธิฤทธิ์เหล่านี้
ครับ
น่ารัก
ครับ
เราก็จะเห็นชัดว่าช้างเนี่ยเป็น เป็นสัตว์ที่เป็น ไม่ใช่สัตว์นะคะ
ครับ
เป็นรูปนามหนึ่งที่มีคุณค่าที่เราควรรักษา
ครับ
เพื่อที่จะเป็นมงคลกับเราและประเทศและแผ่นดิน
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลบความสบประมาทของชาวต่างชาติว่าเราเนี่ย อืม ไม่ เราไม่ใช่คนใจดี เพราะเราทำร้ายสัตว์ที่เขาเองทึ่งอะค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ ก็ดีใจที่จะได้ข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้เขาเห็นว่าพวกยู ฉันมีความจริงมาให้ว่านี่คือความจริงที่พวกยูเองก็จะต้องมีความสุขอะนะคะ
ครับ
ว่าเราเองทำจริง
ครับ
แล้วสัตว์ สัตว์ อ่า ช้างเหล่านี้ที่พวกเขารักเนี่ยก็มีความสุขจริง
ครับ
ค่ะ ปลอดภัยจริง เพียงแต่ว่า
ครับ
มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่าใช่ครับต้องใช้เวลา
เพราะฉะนั้นเราหาหา
ครับ
แล้วเราก็จะไปบอกว่าที่นี่เป็นจุด จุดหนึ่งแต่ก็จะมีอีกหลายๆจุดต่อไป
ครับ
ทั่วประเทศไทยแล้วก็เป็นไปได้แล้วว่าพวกเขาเองก็จะทำ
ครับ
นะคะเพราะเรื่องมันยาวถ้าคุยตรงนี้คงไม่ไหว
ครับ อ่ะไม่เป็นไรพี่อ้อยยังอยู่อีกหลายวัน
มันเยอะมาก ค่ะค่ะ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวก็ค่อยสัมภาษณ์พี่อ้อยไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณพี่อ้อยนะครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมเยือนช้างทุกเชือกที่นี่แล้วได้เห็นวิถีนะครับชีวิตช้างอย่างแท้จริงโดยที่ไม่จำเป็นต้องหากินกับช้างไม่จำเป็นต้องพาพวกเขาไปใช้แรงงานหนักหรือว่าขายอ้อยขายกล้วยเดินตามเมืองหลวงนะครับเราก็สามารถเลี้ยงพวกเขาได้แต่นะครับคนไทยนะครับอีกหลายคนที่ยังไม่เข้าใจก็หวังว่าคลิปนี้ถ้าถ่ายทอดออกไปจากคำพูดของพี่อ้อย น่าจะเข้าถึงหลายๆท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> คุณแม่ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณนะคะ จะเดินทางแล้วค่ะทุก่ท่าน
ขอบคุณค่ะแม
แล้วจะนำ